เทศกาลเอดินเบอระฟรินจ์ประเทศสกอตแลนด์ ในทุกๆ เดือนสิงหาคม เมืองเอดินเบอระในสกอตแลนด์ จะกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีชีวิตชีวามากที่สุดในโลก เทศกาลเอดินเบอระเฟสติวัลฟรินจ์หรือที่เรียกสั้นๆว่า The Fringe เป็นเทศกาลศิลปะที่ใหญ่ที่สุดในโลก เทศกาลนี้ดำเนินไปประมาณ 3 สัปดาห์ และดึงดูดผู้เยี่ยมชมและนักแสดงจากทั่วโลก เมืองทั้งเมืองเปลี่ยนแปลงโดยสิ้นเชิงในช่วงเวลานี้ ถนนเต็มไปด้วยดนตรี ใบปิด และผู้คนที่มีความสุขที่กำลังสนุกกับบรรยากาศของเทศกาล The Fringe เริ่มต้นขึ้นในปี 1947 เมื่อคณะละครหลายคณะจัดแสดงอย่างไม่เป็นทางการ ควบคู่ไปกับเทศกาลเอดินเบอระ International Festival ตั้งแต่นั้นมา เทศกาลนี้ก็เติบโตขึ้นเป็นการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ของความคิดสร้างสรรค์และศิลปะ นักแสดงหลายพันคนหลั่งไหลมาเพื่อแสดงผลงานของพวกเขาในสาขาตลก ละครเวที การเต้นรำ ละครสัตว์ คาบาเร่ และดนตรี การแสดงเกิดขึ้นทุกที่ ในโรงละครขนาดใหญ่ ห้องโถงเล็กๆ ผับ และแม้กระทั่งบนท้องถนน ถนนรอยัลไมล์ซึ่งเป็นหนึ่งในถนนสายหลักของเมือง กลายเป็นศูนย์กลางของเทศกาล โดยมีนักแสดงข้างถนน นักเล่นกล และนักดนตรี มอบความบันเทิงให้กับผู้คนจำนวนมากตลอดทั้งวัน แต่ The Fringe ไม่ใช่เทศกาลเดียวที่จัดขึ้นในเอดินเบอระช่วงเดือนสิงหาคม มีกิจกรรมสำคัญอื่น ๆ หลายรายการจัดขึ้นพร้อมกันด้วย เทศกาลเอดินเบอระ International Festival นำเสนอโอเปร่า ละครเวที และดนตรีคลาสสิกระดับโลก ส่วนเทศกาลหนังสือเอดินเบอระ International Book Festival ยินดีต้อนรับนักเขียนชื่อดังที่มาบรรยาย และพบปะผู้อ่าน เทศกาลศิลปะเอดินเบอระอาร์ตเฟสติวัลเติมเต็มเมืองด้วยนิทรรศการ และชิ้นงานศิลปะสร้างสรรค์ ขณะที่เทศกาลภาพยนตร์เอดินเบอระ International Film Festival ซึ่งเป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก ฉายภาพยนตร์ใหม่และรอบประถมทัศน์พิเศษ นอกจากนี้ยังมี Royal Edinburgh Military Tattoo ซึ่งจัดที่ปราสาทเอดินบะระ มีวงดนตรีเดินแถว ปี่สกอต และการแสดงแบบดั้งเดิมของสกอตแลนด์ร่วมกัน เทศกาลทั้งหมดนี้ทำให้เอดินบะระเป็นเมืองแห่งศิลปะ วัฒนธรรม และการเฉลิมฉลองที่น่าทึ่งแห่งหนึ่ง การมาเที่ยวช่วงเดือนสิงหาคม จึงเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตสำหรับใครก็ตามที่รักความคิดสร้างสรรค์และความสนุกสนาน